ละครชีวิตรัก วันทองไม่ได้สองใจตอนที่3หลังจากที่ขุนแผนได้นางแก้วกริยาเป็นเมีย ก่อนออกไปจากห้องเขาได้ให้เงินนางเพื่อไปใช้หนี้ขุนช้าง จากนั้นก็เข้าไปในห้องของขุนช้าง แล้วลักพาตัวนางวันทองมา นางวันทองอาลัยอาวรณ์ขุนช้างเพราะถึงจะอ้วนจะขี้เหร่แต่ก็รักเดียวใจเดียว อาลัยอาวรณ์มันมากนักหรือ ข้าเป็นผัวเจ้านะวันทอง ผัวที่มีเมียมากนะหรือ ข้าไม่เอาหรอก ทำไมไม่ไปอยู่กับอีนางลาวทองล่ะ จะมาพาตัวฉันไปทำไม ปากคอเราะร้ายนักนะแม่วันทอง ขุนแผนโมโหหึงแต่ก็พาตัวนางวันทองไปจนได้ รุ่งเช้าขุนช้างตื่นขึ้นมาไม่เห็นเมียรักก็เสียใจมาก พวกเอ็งทุกคนไปตามหาแม่วันทองมาคืนข้าบัดเดี๋ยวนี้ ขอรับขอรับนายท่าน ขุนแผนได้พานางวันทองรอนแรมมาในป่า นางวันทองเองแม้จะโกรธแต่ก็รักขุนแผนมาก พ่อขุนแผนง้องอนก็ใจอ่อน ยอมคืนดีด้วย พี่ขอโทษนะแม่วันทอง พี่ไม่ได้ตั้งใจนอกใจ แต่พ่อของลาวทองยกให้พี่จะไม่รับก็เกรงว่าจะผิดใจกัน แต่ข้าเป็นเมียขุนช้างแล้ว พี่แก้วเอาฉันมาแบบนี้มันก็ไม่ถูก เรื่องนั้นแม่วันทองไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าจะไปทูลขอสมเด็จพระพันวษา เราจะต้องได้อยู่ด้วยกันแน่นอน แล้วพี่สัญญาว่าพี่จะไม่มีเมียเพิ่มอีก แน่ใจนะว่าพี่จะทำได้ แน่ใจสิจ๊ะพี่รักวันทองนะ ถึงพี่จะมีคนอื่นเป็นเมียแต่พี่ก็รักแม่วันทองมากกว่าใคร ข้าก็รักพี่ นางวันทองตัดสินใจอยู่กินกับขุนแผนจนตั้งท้องแม้จะอยู่กันอย่างยากลำบาก แต่ทั้งคู่ก็รู้สึกมีความสุขมาก ส่วนขุนช้าง ไปทูลฟ้องสมเด็จพระพันวษาทหารจึงออกไล่ล่า ขุนแผนจึงจำเป็นต้องพานางวันทองเข้ามอบตัว สมเด็จพระพันวษา อภัยให้ขุนแผนและยกนางวันทองให้ แต่ขุนแผนกลับคิดถึงนางลาวทองที่ก่อนหน้านี้ถูกริบไปเป็นนางกำนัลในวังเพราะตัวเองเคยหนีทหารไปหานางลาวทอง ขุนแผนจึงทูลขอนางคืนเพิ่มทำให้สมเด็จพระพันวษาโกรธมาก อุ้มแม่ไอ้ขุนแผน ไปลักตัวอีวันทองมาข้าก็ไม่เอาโทษแถมยังยกบันให้ยังกำเริบเสิบสาร จะเอาอีลาวทองอีกมึงนี่ไม่รู้จักพอจริงๆพระอาญามีพ้นเกล้ากระหม่อมขอประทานอภัยพะยะค่ะ เอาตัวไอ้ขุนแผนไปขังคุกแล้วไม่ต้องปล่อยจนกว่าข้าจะสั่ง นับตั้งแต่วันนั้นมาขุนแผนก็ได้เข้าไปอยู่ในคุก นางวันทองสงสารผัวจึงให้นางแก้วกริยาไปอยู่ดูแลขุนแผนในคุก ส่วนตัวเองท้องแก่จึงขออยู่บ้านแต่ขุนช้างก็มาดักฉุดตัวไป พี่ช้างปล่อยนะ ฉันไม่ไป ฉันไปไม่ได้ดอก ฉันท้องลูกขุนแผนอยู่พี่ก็เห็น แต่แม่วันทองเป็นเมียข้า ไอ้ขุนแผนมาลักพาตัวไปข้ายอมไม่ได้ ฉันรู้ว่าพี่ขุนแผนผิดแต่ฉันก็เป็นเมียเขามาก่อน แต่พี่ขุนช้างวางแผนทุกอย่างเพื่อจะได้ตัวข้ามา แต่ข้าทำไปเพราะรักเจ้านะแม่วันทอง แต่ตอนนี้ ข้าเป็นเมียเขามีลูกกับเขาอย่าให้ผู้คนกล่าวหาว่าข้าเป็นอีวันทองสองใจมากไปกว่านี้เลย ข้าไม่สนข้าจะพาตัวแม่วันทองไปให้ได้ แล้วขุนช้างก็ฉุดกระชากลากถูนางวันทองกลับไป และขู่ว่าจะฆ่าลูกในท้องทำให้นางวันทองจำใจต้องอยู่กินกับขุนช้างจนกระทั่งคลอดลูกชาย นางวันทองตั้งชื่อว่าพลายงาม ขุนช้างดูแลพลายงามด้วยดีจนกระทั่งพลายงามอายุ9 ขวบ เห็นว่าหน้าตายิ่งคล้ายขุนแผนจึงโมโหตัดสินใจวางแผนฆ่า พลายงาม ออกไปดักสัตว์เล่นกับพ่อเถิด ดักสัตว์ละจ้าพ่อแต่แม่คงไม่ให้ลูกไป พ่ออนุญาตแล้วไม่ต้องกลัวแม่เจ้าดอกมาเถอะน่าหรือเจ้าไม่อยากออกป่าล่าสัตว์กับพ่อ อยากจ้ะอยากไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะพ่อ พลายงามตามขุนช้างเข้าไปในป่า ขุนช้างล่อลวงไปฆ่าแต่โหงพลายที่ขุนแผนชุบเลี้ยงไว้มาช่วยชีวิตเอาไว้ ขุนช้างเห็นว่าพลายงามสลบไปแล้วก็คิดว่าพลายงามตายจึงกลับบ้าน ด้านนางวันทองหาลูกไม่เจอก็เที่ยวเดินตามหา พลายพ่อพลายงาม พลายอยู่ไหนลูกแม่ทำขนมไว้แล้วมากินลูกมา อ่ะพี่ช้างเห็นพ่อพลายไหม เอไม่เห็นนะจ๊ะแม่วันทองจ๋าฉันไปเดินเล่นไม่เห็นลูกเลยจ้ะ โธ่พ่อพราย ค่ำมืดป่านนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างพี่ช้างช่วยฉันตามหาลูกทีเถอะฉันกลัวลูกหาย ได้จ้ะได้จ้ะพี่จะรีบตาม เอาเว้ยพวกเอ็งช่วยตามหาลูกข้าให้เจอ นางวันทองเที่ยวตามหาลูกจนเจอว่าอยู่ในป่าพลายงามร้องไห้เล่าทุกอย่างให้นางวันทองฟัง นางวันทองได้ยินก็แค้นใจมากแต่จะให้ลูกอยู่ที่นี่ต่อสักวันจะต้องถูกฆ่าตายแน่ ไปหาย่านะลูกอยู่ที่กาญจนบุรี ไปยังไงนะจ๊ะแม่ ลูกต้องเดินไปตามรอยเกวียนแล้วค่อยไปถามหาบ้านย่าเอาแม่จะเขียนแผนที่ให้ แต่แม่จ๋าฉันคิดถึงแม่ฉันไม่ไป แม่ก็คิดถึงเจ้าพรายงามแต่จะทำอย่างไรเมื่อไอ้ขุนช้างมันใจร้ายคิดฆ่าเจ้าได้ลงคอ ทำไมพ่อจะต้องฆ่าฉันด้วยล่ะจ๊ะแม่ มันไม่ใช่พ่อเอง พ่อของเองชื่อขุนแผน ตอนนี้เขาติดคุกอยู่แม่ถูกไอ้ช้างมันดักฉุดมา พอรู้ว่าขุนช้างไม่ใช่พ่อตัวเองและคิดจะฆ่าตัวเองตายพลายงามก็แค้นมากถึงกับบอกแม่ว่า เมื่อไหร่ที่ฉันโตขึ้นฉันจะฆ่ามันให้ได้เลยจ้ะแม่ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันทองไม่ได้สองใจตอนที่3ค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ